ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอลแซบดี งาน GMMTV สองพันยี่สิบเอ็ด วันพฤหัสบดีที่ สาม ธันวาคม ที่ยูเนียนฮอลล์ชั้น หก ยูเนียนมอลล์ เปิดตัวผลงานใหม่ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกประกบคู่นนกุล และออฟจุมพลคู่กับมายด์ลภัสลัล ในโปรเจกต์ สี่สิบหก Days สี่สิบหก วันฉันจะพังงานวิวาห์
โห ได้ทุกบทบาทเลยนะมึงเนี่ย ไม่ต้องเป็นละมั้งหมอ
ซีรีส์รอมคอมผลิตโดย GMMTV และ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่ดัดแปลงจากนิยาย สี่สิบหก วันรักอลวน ของนักเขียนรัศมีจันทร์ กำกับโดยพี่กู่เอกสิทธิ์ผู้กำกับคู่บุญของใบเฟิร์น จะลงจอให้ได้ชมกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เอฟ ซี หนุ่มออฟจุมพลเตรียมจิ้นรอเลยจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมกรุณากดติดตามช่องของเราและกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ